เวลาที่เราเนี่ย ใช้ พลังงานของเรามาก ใช้ทรัพยากรของเรามาก แล้วเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าเนี่ยทุกคน ลองกลับมาสังเกตเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่า มันไม่ใช่แค่เราอะที่เป็นคนใช้ทรัพยากรของเรา ที่มีทั้ง พลังกาย พลังใจ แล้วก็เวลาของเรา แต่บางครั้งและหลายๆครั้งเลยเนี่ย เรามีคนอื่นที่มาร่วมใช้ทรัพยากรกับเราด้วย แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยบางที เขาก็ เหมือนมาใช้ทรัพยากรของเรา โดยที่บางทีเราอาจจะไม่ทันคิดทุกคน ยิ่งเป็นคนที่ใกล้ชิด หรือว่าคนสนิท คนที่ผูกพัน คนในครอบครัว หรือว่าอะไรแบบเนี้ย เราก็มักที่จะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้อง กักหรือว่ากันพื้นที่ทุกคนเป็นไหม มันเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของเรา แต่หลายๆครั้งบางทีเนี่ย เมื่อเรา เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าเป็นคนใจดีอะ อย่างนี้ดีกว่า เวลาที่เราเป็นคนใจดีเนี่ย ใครๆก็อยากที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราเนาะ วันนี้เราก็เลยรู้สึก อยากที่จะอัดคลิปนี้แหละ เพื่อที่จะ มาเล่าเนาะ มาบอกว่าเราอะรู้สึกว่าเวลาที่ แต่ละคนเนี่ย อย่างตัวเราเองเนี่ย เมื่อเรา เหมือนเราปลูกต้นไม้อะทุกคน เราเพาะเมล็ดเนาะ เราปลูกอะไรก็ได้จินตนาการเนาะ แล้วเราก็ ปลูกป่าอย่างเงี้ย ตัวเราเองเนี่ยเราก็ เหมือนเราสร้างผลผลิตเนาะ ให้มันเป็นตัวเราเอง มีเขาเรียกว่าดินดี มีป่าอุดมสมบูรณ์เนี่ย เวลาที่ พื้นที่ของเราหรือตัวเราเนี่ย มันมีความ น่าอยู่หรือว่าน่าเข้าหาเนี่ย มันก็มักที่จะมีคนที่อยากที่จะเข้ามาใกล้ชิด ดังนั้นเนี่ย ให้เราจินตนาการเหมือนป่าเนาะ เวลาที่เรา มีต้นไม้เยอะๆเนี่ย สิ่งต่างๆก็อยากมาอาศัย ไม่ว่าจะเป็น สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นนก หรือไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ต่างๆ แต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งอะทุกคน ที่ เขาเรียกว่าเราใช้ทรัพยากรนั้นหมดแล้วอะ เหมือนกับเราหยิบทรัพยากร หยิบไอเทมของเราไปออกมาใช้หมดแล้ว รวมทั้งใช้เพื่อตัวเราเองด้วย ใช้เพื่อเข้าไปช่วยเกื้อกูลคนอื่นด้วย หรือว่าใช้เพื่อเข้าไปแก้ปัญหา เวลาที่เราต้องเข้าไปแก้ปัญหาสังเกตไหมว่ามันจะต้องใช้พลังงานและใช้ทรัพยากรเยอะกว่าช่วงที่มันชิลๆทุกคน ดังนั้นถ้าเราลองมองเนาะเวลาที่ป่าที่ไหนอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะมีสิ่งต่างๆเข้ามาทุกคน ดังนั้นไม่แปลกเลยที่เราจะรู้สึกเหนื่อยหรือล้า เวลาที่เราเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือว่าเป็นคนที่ สนุกสนานร่าเริงเนาะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดเราเนี่ย เหมือนกับปล่อยพื้นที่ของเราให้มันอิสระเกินไปเนี่ย มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงเนาะที่แบบมันจะมีคนที่เข้ามาใช้เหมือนเข้ามาในป่าเข้ามาในผืนดินของเรา แล้วเขาไม่ได้เหมือนกับเกรงใจเราอะทุกคนเคยเป็นไหม มาต่อเนาะ แล้วเวลาที่ เราไปเจอคนที่เขาไม่เกรงใจเรา แต่ว่าเขาดันเป็นคนใกล้ชิดอย่างเงี้ย เป็นคนในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มักที่จะแบบ เขาเรียกว่ามันก็เราก็อาจจะให้เขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในบริเวณของเรา หรือว่าเข้ามาใช้ทรัพยากรของเราเนี่ย จนบางทีมารู้ตัวอีกที เราก็อาจจะแบบว่า เขาเรียกว่า หายไปหมดแล้วเนาะ energy หายไปหมดแล้ว ความอุดมสมบูรณ์ที่เราสะสมมาบางทีมันถูกนำออกไปใช้จนบางทีมันแทบจะไม่เหลือทุกคน มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง มาต่อเนาะ ดังนั้นเนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่าในถ้าใครก็ตามเนาะที่ฟังมาถึงตรงนี้เนาะแล้วรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยเรารู้สึกสำรวจตัวเองแล้วเนาะแล้วเรารู้สึกว่าผืนดินของเราหรือว่าผืนป่าของเราตอนเนี้ยมันไม่เหลือต้นไม้แล้วอะ เหมือนกับถูกถอนรากถูกเอาต้นไม้ไปใช้จินตนาการเนาะเหมือนป่าที่อุดมสมบูรณ์เนาะแล้วแบบมันมีต้นไม้ไม้เนื้อดีไม้เนื้อแข็งใครๆก็อยากที่จะเข้ามาเอาไม้เหล่านี้ไปทำ สิ่งของไปทำเฟอร์นิเจอร์เนาะแต่เมื่อ การมาเอาสิ่งของหรือมาทำเฟอร์นิเจอร์โดยใช้ไม้ในผืนดินของเราหรือผืนป่าของเราเดี๋ยวบางทีจนมันแบบมันไม่เหลือแล้วอะเนาะมันก็ต้องถึงเวลาทุกคนที่เราจะต้องปิดป่าทุกคนเข้าใจว่าปิดป่าหมายความว่าเหมือนกับขีดเส้นเนาะมีบริเวณอะว่าเฮ้ยเราแบบเดือนนี้เนาะคือแบบเราต้องสงวนพื้นที่ละเพื่ออะไรเพื่อที่จะเริ่มที่จะ ปลูกต้นไม้ขึ้นมาใหม่เหมือนกับเราก็จะต้อง เหมือนกับปลูกป่าของเราอะก็คือทำชีวิตของเราอะให้มันฟื้นคืนชีพขึ้นมาทุกคน ก็คลิปนี้ไฮไลท์เลยก็กำลังจะบอกเพื่อนๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาถึงจุดที่รู้สึก ไม่เหลือทรัพยากรในตัวเองแล้วเหมือนป่าที่โล่งเตียนเนาะเหมือนต้นไม้เนี่ยถูกถอนไปหมดแล้วเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ย ถ้ามาถึงจุดนี้เรียกว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะ เราจะต้อง กลับมามีสติให้มากๆทุกคน เพื่อที่เราเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าส่งสัญญาณเนาะหรือสื่อสารอะไรบางอย่างว่าตอนเนี้ยเราไม่โอเคแล้วมันเป็นเวลาที่เราอาจจะต้องเริ่มต้นปลูกป่าก็คือกลับมาห่วงใยตัวเองมากขึ้นกลับมาสร้างเรียกว่าเริ่มสเต็ปใหม่อะเหมือนนับหนึ่งใหม่ทุกคนก็อย่ารู้สึกผิดอย่ารู้สึก กังวลค่ะที่วันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องล้อมป่าของเราเหมือนกับมีบริเวณเนาะมีระยะเวลาที่ไม่ใช่ให้ใครก็ได้เนี่ยเดินเข้ามาเพราะณเวลาเนี้ยมันถึงจุดที่เราแทบจะไม่เหลือต้นไม้แล้วหญิงว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะก็ขอให้เรา พิจารณาเหตุการณ์ของตัวเองแล้วก็ลองค่อยๆค่อยๆนะคะว่าเราจะดูว่าเราจะ ฟื้นผืนป่าของเรานี้กลับมาให้งอกงามได้อย่างไรค่ะขอบคุณค่ะ